ละครชีวิตที่กำลังจะถูกถ่ายทอดนี้ ไม่ใช่เรื่องราวความรักที่สมบูรณ์แบบ เรื่องราวของภพและรัตนา คู่สามีภรรยาที่เคยมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น จนกระทั่งภาระและความหลงผิด ได้เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความรักต้องสั่นคลอน และนำมาซึ่งการจากลา แต่ท่ามกลางความเจ็บปวด และการเริ่มต้นใหม่ที่เดียวดาย น้องใบบัวลูกสาวตัวน้อย คือกาวใจที่ไม่เพียงแต่ทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ที่ว่า ความรัก ความจริงใจ และการให้อภัย สามารถเยียวยาทุกบาดแผล และนำพาทุกอย่างกลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่สวยงามได้เสมอ แสงแดดยามเช้า ทอผ่านม่านโปร่งเข้ามาในห้องนั่งเล่น ภพนั่งอยู่บนโซฟา ตัวเขาอยู่ตรงนั้น แต่ความคิดกลับล่องลอยไปไกลแสนไกล รัตนากำลังยุ่งอยู่ในครัว เสียงตะหลิวกระทบกระทะดังคลอไปกับเสียงเจื้อยแจ้วของลูกสาววัย 5 ขวบ น้องใบบัว ที่นั่งระบายสีอยู่บนพรม ภรรยาของเขาดูอบอุ่นและเป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอ เธอมีตารางเวลาที่จัดสรรอย่างลงตัวสำหรับทุกสิ่ง ทั้งการดูแลบ้าน การจัดการเรื่องการเงิน และการดูแลลูกสาวให้เติบโตอย่างดี ทุกอย่างในบ้านนี้ดูสมบูรณ์แบบ ราวกับภาพวาดที่ถูกแต่งแต้มอย่างประณีต แต่สำหรับภพแล้ว ความสมบูรณ์แบบนั้นกลับกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่ความเบื่อหน่ายจากรัตนา แต่เป็นความรู้สึกที่ชีวิตกำลังขาดหายไปบางอย่าง ที่เขาเองก็ไม่สามารถนิยามได้ ภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งค่าใช้จ่าย ค่าเทอมลูก และความคาดหวังจากคนรอบข้าง ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความรักที่เคยหวานชื่นในวันวาน ค่อยๆ ถูกความจริงอันหนักอึ้งของชีวิตประจำวันบดบังไปทีละน้อย เมื่อก่อนเขามองรัตนาด้วยแววตาแห่งความชื่นชม แต่ตอนนี้เขามองเห็นเธอเป็นเพียงแค่ภรรยา ผู้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่มีที่ติ เป็นส่วนหนึ่งของภาระที่เขาต้องรับผิดชอบ เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะรู้สึกเช่นนี้ แต่ทุกครั้งที่กลับถึงบ้าน ความเหน็ดเหนื่อยและหนักอึ้งก็ถาโถมเข้ามา เขาต้องการใครสักคนที่จะเข้าใจความรู้สึกเหล่านี้ ต้องการพื้นที่ให้ตัวเองได้หายใจ ได้เป็นอิสระจากกรอบของคำว่าสามีที่ดี และพ่อของลูก ในใจของภพเริ่มมีช่องว่าง รัตนาพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยความรักและความห่วงใย แต่เธอไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ภพต้องการไม่ใช่ความรักแบบครอบครัวที่อบอุ่นอีกต่อไป เขาโหยหาความตื่นเต้น โหยหาความอิสระที่เขาเคยมีก่อนจะก้าวเข้ามาในชีวิตคู่ และในห้วงความคิดที่สับสนนั่นเอง หัวใจที่เคยแน่วแน่ของเขา ก็เริ่มหวั่นไหวและไขว้เขวไปกับสิ่งเร้าใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตโดยไม่ทันตั้งตัว ความเปลี่ยนแปลงเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่ได้มาพร้อมกับเสียงอึกทึกครึกโครม แต่เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆ กัดเซาะหัวใจรัตนาอย่างช้าๆ ภพกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ คำอ้างของเขามีหลากหลาย ทั้งงานด่วน ประชุมนอกสถานที่ หรือแม้แต่การไปสังสรรค์กับลูกค้าที่เขาไม่เคยเอ่ยถึงชื่อมาก่อน เมื่อก่อนเขาจะโทรศัพท์มารายงานว่ากำลังจะกลับ แต่ตอนนี้มีเพียงข้อความสั้นๆที่ส่งมาแจ้ง ถึงบ้านดึก หรือบางครั้งก็เงียบหายไปจนถึงบ้าน ในตอนแรก รัตนาพยายามเข้าใจและเชื่อใจ เธอปลอบใจตัวเองว่า งานของสามีคงยุ่งจริงๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความห่างเหินเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ บทสนทนาในครอบครัวสั้นลงและเย็นชาลง ภพมักจะหลีกเลี่ยงการสบตาเธอ และเมื่อเธอพยายามชวนคุยเรื่องราวในแต่ละวัน เขาก็จะตอบรับอย่างขอไปที แล้วรีบปลีกตัวไปอยู่กับโทรศัพท์ บางครั้งรัตนาก็เห็นเขานั่งยิ้มอยู่หน้าจอมือถืออย่างมีความสุขในแบบที่เธอไม่เคยเห็นมานานแล้ว ในใจของรัตนาเริ่มมีคำถามมากมาย แต่เธอก็เลือกที่จะเก็บมันไว้ข้างใน เธอไม่อยากสร้างบรรยากาศมาคุในบ้าน ไม่ต้องการให้ลูกสาวต้องเห็นภาพพ่อแม่ทะเลาะกัน เธอรู้ดีว่าใบบัวเป็นเด็กช่างสังเกตและละเอียดอ่อน การทะเลาะกันของผู้ใหญ่คงทำให้จิตใจเล็กๆของลูกต้องสั่นคลอน เธอจึงเลือกที่จะแสดงออกตามปกติ ทำอาหารที่ภพชอบ ดูแลเสื้อผ้าของเขาอย่างที่เธอทำ แต่ในความเงียบงันนั้น ความหวาดระแวงก็เติบโตขึ้นทุกวัน เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนทางที่ไม่รู้ปลายทาง เธอพยายามย้อนคิดถึงช่วงเวลาที่ทั้งคู่มีความสุข แต่ภาพเหล่านั้นกลับเลือนลางลงเรื่อยๆ เธอพยายามมองหาเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวธรรม แต่ภพก็ยังคงรักษาความลับนั้นไว้ได้ดีที่สุด ในขณะที่รัตนาต้องทนอยู่กับความสงสัยและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใน ภพกลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ชื่อของเธอก็คือพิมพ์ หญิงสาวรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกัน ความสัมพันธ์ลับๆที่กำลังเบ่งบานไปพร้อมกับรอยร้าว ที่กำลังปริร้าวออกจากกันช้าๆ ระหว่างเขากับครอบครัวของตัวเอง เช้าวันนั้นเป็นเช้าที่ดูเหมือนจะธรรมดาเหมือนทุกวัน แต่สำหรับรัตนาแล้ว มันคือเช้าที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล โทรศัพท์ของภพถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะอาหาร ขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ ความอยากรู้อยากเห็นที่สั่งสมมานาน ผลักดันให้รัตนาเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาอย่างลังเล ข้อความจากแอปพลิเคชันหนึ่งเด้งขึ้นมาพอดี ชื่อของคนที่ส่งมาคือพิมพ์ และข้อความนั้นก็ชัดเจนเกินกว่าที่เธอจะหลีกเลี่ยงได้ ที่รักคะ วันนี้กลับบ้านดึกไหม คิดถึงนะคะ ภาพในหัวของรัตนาพังทลายลงในพริบตา ความรู้สึกเจ็บปวดแล่นจากหัวใจไปทั่วทั้งร่าง ความสงสัย ความหวาดระแวง และคำถามมากมายที่เธอเคยเก็บไว้ในใจ บัดนี้มันถูกเฉลยออกมาอย่างเลือดเย็นที่สุด เธอไม่อาจอดทนได้อีกต่อไป เมื่อภพก้าวออกมาจากห้องน้ำ เธอเดินเข้าไปหาเขาด้วยสีหน้าและแววตาที่ว่างเปล่า ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูโดยไม่พูดอะไร ภพยืนนิ่ง สีหน้าของเขาซีดเผือดไปทันที ความจริงที่เขาปกปิดมานานถูกเปิดโปงแล้ว การทะเลาะกันครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตคู่ของทั้งสองก็เริ่มต้นขึ้น รัตนาไม่ได้กรีดร้องโวยวาย แต่เป็นเสียงที่สั่นเครือ และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่บาดลึกกว่าคำด่าทอใดๆ เธอถามเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของพวกเขา มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม ภพพยายามอธิบาย พยายามขอโทษ แต่คำพูดของเขาก็ไม่สามารถปลอบประโลมหัวใจที่แตกสลายของเธอได้อีกต่อไป เสียงทะเลาะดังไปถึงห้องของน้องใบบัว เด็กน้อยออกมาจากห้อง และยืนมองพ่อกับแม่ด้วยความหวาดกลัว นั่นทำให้การโต้เถียงต้องหยุดทันที เมื่อทั้งคู่หันไปเห็นลูกสาวที่ยืนน้ำตาคลออยู่ตรงหน้า ภพรีบเดินเข้าไปหาลูกสาว และพยายามกอดเธอไว้ แต่ใบบัวกลับถอยหนีไปหาแม่ของเธอ รัตนาโอบกอดลูกสาวแน่น น้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพในวันนั้นกลายเป็นจุดจบของคำว่าครอบครัว ภพตัดสินใจย้ายออกจากบ้านในวันรุ่งขึ้น ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และรอยร้าวที่บาดลึกในใจของรัตนาและลูกสาว ให้เธอต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูน้องใบบัวเพียงลำพัง นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป วันที่ภพจากไป บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะก็เงียบงันลงทันที รัตนานั่งอยู่บนโซฟาตัวเดิมมองไปยังประตูหน้าบ้านด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้งถาโถมเข้ามาจนแทบหายใจไม่ออก เธออยากจะร้องไห้ให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยากจะระบายความรู้สึกทั้งหมดที่อัดอั้นในใจ แต่เมื่อหันไปเห็นน้องใบบัวที่นั่งเล่นของเล่นอย่างเงียบๆอยู่มุมห้อง น้ำตาที่คลออยู่ก็ต้องถูกกลั้นไว้ เธอตระหนักได้ว่าตัวเองไม่สามารถจมอยู่กับความเศร้าได้อีกต่อไป เพราะยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแล รัตนาตัดสินใจที่จะลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งเพื่อลูกสาว เธอเริ่มทำงานหนักขึ้น2 เท่า จากที่เคยทำงานประจำเพียงอย่างเดียว เธอก็รับงานพิเศษเพิ่มเพื่อหารายได้เสริม ทั้งรับออกแบบงานฟรีแลนซ์ในตอนกลางคืน และทำขนมขายในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ละวันของเธอจึงเต็มไปด้วยตารางที่แน่นขนาด เธอต้องทำงานจนถึงดึกดื่นเป็นประจำ และตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารให้ลูกไปโรงเรียน ความเหนื่อยล้าทางกายเป็นสิ่งที่เธอต้องเผชิญในทุกๆวัน แต่ความเหนื่อยนั้นไม่อาจเทียบเท่ากับความเจ็บปวดในใจที่ยังคงฝังลึก บางครั้ง เธอก็เผลอนึกถึงชีวิตในอดีต ที่เคยมีความสุข นึกถึงวันที่ภพเคยดูแลเธออย่างดี แต่วินาทีต่อมา เธอก็ต้องปัดภาพเหล่านั้นทิ้งไป เพราะเธอรู้ดีว่าการจมอยู่กับอดีตไม่มีประโยชน์อีกต่อไป สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้ คือการทำให้ลูกมีความสุข รัตนาไม่เคยบ่นเรื่องความเหนื่อยให้ใครฟัง และพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่แสดงความเศร้าให้ลูกเห็น เธอจะยิ้มให้ลูกเสมอเมื่อลูกเข้ามาหา จะเล่นกับลูก จะอ่านนิทานให้ลูกฟังก่อนนอน และจะกอดลูกให้แน่นราวกับบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่คนนี้จะไม่มีวันทิ้งลูกไปไหน รัตนาเลือกที่จะเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งให้กับใบบัว เธอทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แน่ใจว่าลูกจะได้รับความรักและความอบอุ่นอย่างเต็มที่ โดยไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดหายอะไรไป แม้ภพจะจากไปแล้ว แต่ความรักของแม่ก็ยังคงเติมเต็มหัวใจเล็กๆของลูกสาวได้อย่างสมบูรณ์ เธอไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อลูกสาวที่เธอรักหมดใจ การได้ใช้ชีวิตอยู่กับพิมพ์อย่างอิสระ โดยที่ไม่มีภาระผูกพันใดๆ เป็นสิ่งที่ภพเคยโหยหา แต่เมื่อได้มันมาจริงๆ กลับพบว่าความสุขนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา วันแรกๆที่ย้ายออกมา เขาคิดว่านี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เขาจะได้ทำทุกอย่างตามใจตัวเอง แต่ไม่นานความสุขฉาบฉวยที่เขาเคยใฝ่ฝัน ก็เริ่มจืดจางลง พิมพ์เป็นหญิงสาวที่สดใสและรักความสนุกสนาน เธอพาเขาไปเที่ยว ไปปาร์ตี้ และไปในที่ที่เขาไม่เคยได้ไปเมื่อครั้งที่ยังมีครอบครัวอยู่ด้วยกัน ภพพยายามมีความสุขไปกับเธอ แต่เมื่อเสียงเพลงหยุดลง และผู้คนแยกย้ายกันไป เขากลับต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าภายในใจที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ความรู้สึกเดียวดายเข้ามารุมล้อมในยามที่เขาอยู่คนเดียวในห้องพักที่ไร้ซึ่งกลิ่นอายของบ้านที่อบอุ่น ความรู้สึกผิดเริ่มกัดกินหัวใจของเขาอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่ขับรถผ่านสวนสาธารณะ แล้วเห็นครอบครัวอื่นพาลูกมาเล่นฟุตบอล หรือปีนป่ายเครื่องเล่น ความคิดถึงน้องใบบัวก็จะแล่นเข้ามาในหัวอย่างไม่อาจควบคุมได้ ภาพใบหน้ายิ้มแย้มของลูกสาวในวันวาน เสียงหัวเราะสดใสและคำพูดน่ารักน่ารักของเธอวนเวียนอยู่ในหู เขานึกถึงวันที่เคยสัญญากับใบบัวว่า จะพาเธอไปเที่ยวสวนสนุก แต่ในที่สุดก็ทิ้งคำสัญญานั้นไปอย่างไม่ใยดี ในบางคืนที่นอนไม่หลับ ภพจะแอบเข้าไปส่องดู Facebook ของรัตนาอย่างเงียบๆ เขาเห็นเธอโพสต์ภาพน้องใบบัวที่กำลังยิ้มอย่างสดใสในชุดนักเรียนตัวใหม่ เขารู้ว่ารัตนาต้องทำงานหนักแค่ไหน เพื่อเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง และนั่นก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกผิดให้ท่วมท้นในใจ ภพตระหนักได้ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่อิสระหรือความตื่นเต้น แต่คือความผูกพันที่แนบแน่นกับคนที่เขารักและทิ้งมา ความรักที่เขาเคยมีให้รัตนาและใบบัวไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่ถูกความหลงผิดบดบังไปชั่วขณะ และในที่สุดมันก็กลับมาทวงคืนพื้นที่ในหัวใจของเขาอย่างที่ควรจะเป็น สายฝนพรำลงลาอย่างแผ่วเบาในบ่ายวันหนึ่ง ภพจอดรถอยู่ตรงข้ามรั้วโรงเรียนอนุบาลของลูกสาว เขาเลือกที่จะไม่เข้าไปข้างใน เพียงแค่นั่งมองจากระยะไกลอย่างเงียบๆ หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งคิดถึง อยากเจอ และเจ็บปวดที่ตัวเองไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่ได้ทำลงไป ภาพของน้องใบบัวที่วิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆ ทำให้ริมฝีปากของเขายกยิ้มขึ้นเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นก็จางหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นรัตนากำลังเดินมารับลูกสาว รัตนาดูผอมลงเล็กน้อย แต่ใบหน้าของเธอก็ยังคงเปื้อนยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอคุกเข่าลงและกอดใบบัวไว้แน่น ลูกสาวของเขาดูมีความสุขมากเมื่ออยู่ในอ้อมกอดของแม่ แต่แล้วภาพที่พบเห็นในนาทีต่อมา ก็ทำให้หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบอัดจนแทบแหลกละเอียด เขาเห็นน้องใบบัวชี้ไปที่เด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเดินจูงมือพ่อของเขา แล้วพูดกับรัตนาด้วยเสียงที่สดใสแต่แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง แม่จ๋า หนูอยากให้พ่อมาส่งหนูที่โรงเรียนบ้างจังเลย คำพูดของลูกสาวนั้นเปรียบเสมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของภพ น้ำตาของเขาไหลอาบแก้มอย่างห้ามไม่ได้ ความเจ็บปวดจากการถูกทิ้งที่รัตนาและใบบัวต้องเผชิญในทุกๆวันมันชัดขึ้นมาในห้วงความคิดของเขา เขาในฐานะพ่อของลูก ควรจะอยู่ที่นั่น ควรจะเป็นคนที่จูงมือลูกไปโรงเรียนทุกวัน ไม่ใช่คนที่หลบซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ และมองดูความสุขของลูกอยู่ห่างๆ ทันใดนั้น ภพก็รู้สึกว่าความสุขที่เขาเคยตามหามาตลอดนั้นช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ไม่มีผู้หญิงคนใดในโลกนี้ที่จะสามารถเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาได้เหมือนกับรัตนา ไม่มีใครที่จะมาแทนที่ใบบัวได้ ความจริงที่เจ็บปวดแต่ก็ชัดเจนที่สุดผุดขึ้นในใจของเขา นั่นคือ ไม่มีใครแทนที่ครอบครัวของเขาได้ และไม่ว่าเขาจะหลงทางไปไกลแค่ไหน บ้านที่อบอุ่นของเขาก็ยังคงรอให้เขากลับไปแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องเสมอ นี่คือจุดสิ้นสุดของการหลงผิด และเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะกลับไปแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องอีกครั้ง
เช้าวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใส ภพขับรถมาจอดหน้าบ้านที่เขาเคยเรียกว่าบ้าน หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความประหม่าและความหวัง เขาไม่รู้ว่ารัตนาจะให้อภัยเขาหรือไม่ แต่เขาก็พร้อมที่จะยอมรับทุกอย่างที่เธอตัดสินใจ เมื่อเห็นรัตนาเดินออกมาจากบ้านเพื่อจะพาน้องใบบัวไปโรงเรียน ภพก็ก้าวลงจากรถ และเดินตรงเข้าไปหาเธอ รัตนาหยุดชะงักเมื่อเห็นภพ ใบหน้าของเธอนิ่งเฉย แต่ดวงตาฉายแววตกใจ ภพเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆ แล้วทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเธอทั้งน้ำตา รัตนา เสียงของเขาแหบพร่า ผมขอโทษ ผมเสียใจที่สุดในชีวิตที่เคยทำร้ายคุณกับลูก ผมมันโง่ที่ทิ้งสิ่งที่มีค่าที่สุดไปเพียงเพราะความหลงผิด คำพูดของเขาไม่ได้ออกมาจากปากเปล่า แต่มันมาจากก้นบึ้งของหัวใจที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง รัตนามองเขานิ่งๆ เธอเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความจริงใจ ไม่ใช่แววตาของผู้ชายที่กำลังโกหกอย่างที่เธอเคยเห็นมาก่อนในวันที่ความจริงปรากฏ ภพยังคงพูดต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเลวร้ายมาก และผมก็รู้ว่าคำขอโทษมันอาจจะไม่มีค่าพอที่จะเยียวยาแผลในใจของคุณได้ แต่ผมอยากจะบอกว่า ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ขอโอกาสให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ได้กลับไปเป็นสามีที่ดีและพ่อที่ดีของใบบัว ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอีกแล้ว น้ำตาของภพไหลลงมาอาบแก้มพร้อมกับคำพูดเหล่านั้น รัตนามองเขาด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันไป ทั้งความเจ็บปวดที่ยังคงฝังลึก และความสงสารที่เห็นคนเคยรักอยู่ในสภาพนี้ น้องใบบัวที่ยืนอยู่ข้างๆแม่ และเห็นภาพที่พ่อคุกเข่าขอโทษแม่ ก็ยืนนิ่งด้วยความสับสนและหวังว่าครอบครัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ภาพนั้นทำให้รัตนาตัดสินใจได้ เธอรู้ดีว่าคำพูดของเขาเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่เธอก็มองเห็นความจริงใจที่ฉายออกมาจากแววตาของเขาในที่สุด รัตนายืนมองภพที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเกินบรรยาย หัวใจของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลที่ภพเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง เธอพยายามที่จะแข็งกระด้าง พยายามที่จะไม่ให้อภัยเขา แต่เมื่อสบเข้ากับดวงตาที่แดงก่ำและเต็มไปด้วยความสำนึกผิดของเขา รัตนาก็รู้ว่านี่ไม่ใช่การแสดง ภพไม่ได้โกหกอย่างที่เธอเคยกลัวมาก่อนในวันที่ความจริงปรากฏ น้ำตาของเขาไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับหายไป แต่มันเป็นเหมือนการชำระล้างความรู้สึกผิดที่กัดกินเขามาตลอด และในวินาทีที่รัตนากำลังลังเลที่จะหันหลังกลับไป เธอก็เหลือบไปเห็นน้องใบบัว ลูกสาวตัวน้อยยืนมองภาพที่เกิดขึ้นด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ใบหน้าเล็กๆของใบบัวที่เคยยิ้มแย้มสดใส กลับดูเศร้าหมองลงไปนับตั้งแต่ที่พ่อจากไป และในตอนนี้ แววตาที่หม่นหมองนั้นก็กลับมามีความหวังอีกครั้งเมื่อเห็นพ่ออยู่ตรงหน้า ภาพของลูกสาวที่ต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์กลับมาเติมเต็มทำให้หัวใจของรัตนาอ่อนยวบลงทันที ความเจ็บปวดของเธอมันหนักหนา แต่ความปรารถนาของลูกสาวนั้นยิ่งใหญ่กว่า เธอไม่สามารถเห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองเพียงอย่างเดียวได้อีกต่อไปแล้ว เธอตระหนักได้ว่า ใบบัวคือสิ่งสำคัญที่สุด และความสุขของลูกคือสิ่งเดียวที่เธอต้องการให้เกิดขึ้น ในที่สุด รัตนาก็ตัดสินใจที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดของตัวเอง เธอก้มลงไปจับแขนของภพและบอกเขาด้วยเสียงที่อ่อนโยน ลุกขึ้นเถิดค่ะ ฉันจะให้โอกาสคุณ คำพูดของเธอไม่ใช่อำนาจของการให้อภัย แต่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ของคนเป็นแม่ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก ใบบัวคือกาวใจที่แท้จริงของครอบครัวนี้ เด็กน้อยไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่การมีอยู่ของเธอกลับทำให้รัตนาตัดสินใจที่จะให้โอกาสครั้งที่สองกับผู้ชายที่เคยทำร้ายหัวใจของเธอไปแล้วในที่สุด
ประตูบ้านที่เคยปิดตายถูกเปิดออกอีกครั้ง ภพก้าวเข้ามาในบ้านด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันไป ทั้งดีใจและประหม่า ทุกมุมในบ้านยังคงเหมือนเดิม แต่บรรยากาศที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง รัตนายังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ความรักที่เคยแสดงออกอย่างเปิดเผย ได้ถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาที่ยังคงเหลืออยู่ ภพเข้าใจดีว่าแผลในใจของรัตนาไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืน และการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก เขาเริ่มต้นจากการเป็นพ่อของใบบัวอีกครั้งอย่างเต็มตัว ภพตื่นเช้าขึ้นเพื่อทำอาหารเช้าให้ลูกสาวเหมือนที่เขาเคยทำ เขาพาลูกไปส่งที่โรงเรียนทุกวัน และรอรับลูกกลับบ้านหลังเลิกเรียน เขานั่งลงบนพื้นและเล่นกับลูกอย่างที่เขาเคยทำเมื่อหลายปีก่อน เสียงหัวเราะสดใสของใบบัวที่กลับมาอีกครั้ง คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขา ในส่วนของรัตนา ภพพยายามอย่างยิ่งที่จะแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของตัวเอง เขาเริ่มจากการทำหน้าที่สามีที่ดี ภพกลับบ้านตรงเวลาทุกวัน เขาเข้าครัวไปช่วยรัตนาทำอาหาร ดูแลงานบ้านในส่วนที่เขาสามารถทำได้ เขาพยายามชวนเธอคุยเรื่องราวในแต่ละวัน และที่สำคัญที่สุดคือ เขาจะกล่าวคำขอโทษกับเธอทุกครั้ง ที่เขารู้ว่าทำให้เธอรู้สึกไม่ดี แม้รัตนาจะยังคงเก็บระยะห่าง แต่เธอก็สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเขาได้ในทุกๆรายละเอียด ในบางคืนที่ใบบัวหลับไปแล้ว ภพจะเดินไปหารัตนาที่ห้องนั่งเล่น เขาไม่ได้ขออะไรอีกนอกจากการได้รับโอกาสในการดูแลเธออีกครั้ง รัตนามองเห็นถึงความพยายามเหล่านั้น และแม้แผลใจจะยังคงฝังลึก แต่เธอก็รับรู้ได้ว่า ลึกๆแล้ว ความรักที่เธอมีให้สามีไม่เคยจางหายไปไหน เธอเพียงแค่ต้องเผชิญหน้ากับมัน และเรียนรู้ที่จะให้อภัยทั้งเขาและตัวเอง และการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ ก็เป็นเหมือนการก้าวเดินที่ช้าๆ แต่ก็มั่นคงบนเส้นทางที่จะกลับไปสู่ความสุขที่แท้จริงของครอบครัวอีกครั้ง 2 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบเหงาและรอยร้าว ได้ถูกเติมเต็มด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกครั้ง ทุกเช้าภพจะขับรถไปส่งใบบัวที่โรงเรียน และกลับมารับเธอตอนเย็นเสมอ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่เคยเป็นวันทำงานหนักของรัตนา ได้กลายเป็นวันแห่งความสุขของครอบครัว พวกเขาพากันไปเที่ยวสวนสนุก ไปปิกนิกและทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันเหมือนครอบครัวทั่วไป รัตนาไม่ได้หายจากความเจ็บปวดในทันทีแผลในใจที่เคยบาดลึกยังคงอยู่ แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวาง เธอเลือกที่จะมองไปข้างหน้าและจดจำความรักที่ภพกำลังพยายามมอบให้ในทุกๆวัน มากกว่าการจมอยู่กับอดีตที่เลวร้าย เธอเห็นถึงความจริงใจของเขาในทุกการกระทำ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างการช่วยล้างจาน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างการกลับมาเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งให้กับครอบครัวอีกครั้ง ในคืนหนึ่งที่ใบบัวหลับไปแล้ว ภพเดินเข้าไปหารัตนาที่ห้องนั่งเล่น เขาไม่ได้เอ่ยคำขอโทษอีกแล้ว เพราะเขาได้ใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองมาตลอด2 ปีที่ผ่านมา เขานั่งลงข้างๆเธอและจับมือของเธอไว้แน่น รัตนาหันไปมองเขา เธอเห็นความรักที่กลับมาเต็มเปี่ยมในดวงตาของภพเหมือนเมื่อครั้งที่พวกเขารักกันใหม่ๆ ความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาแข็งแกร่งและแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะมันถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความผิดพลาดที่ได้รับการแก้ไข ความรักที่เคยสูญหาย และการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเยียวยาทุกบาดแผล และนำพาความสุขที่แท้จริงกลับคืนมาได้เสมอ เรื่องราวของรัตนาและภพในวันนี้ เป็นเพียงหนึ่งในหลายเรื่องราว ที่สะท้อนให้เห็นว่า ความรักและการให้อภัย สามารถเยียวยาบาดแผลในใจได้อย่างไร ถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาในชีวิต และต้องการกำลังใจจากเรื่องราวดีๆ หรืออยากแบ่งปันประสบการณ์ของคุณให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนของเราได้ที่นี่ ที่ช่องเรื่องเล่าละครชีวิต เพราะเราเชื่อว่าทุกความผิดพลาด ทุกการให้อภัย และทุกการเริ่มต้นใหม่ คือบทเรียนที่สำคัญของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ